ความหวังจะไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะเหตุว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่งเข้าสู่จิตใจของเรา โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระองค์ได้ประทานให้แก่เราแล้ว คริสเตียนที่แท้จริงจะมีประสบการณ์ที่พระวิญญาณเทลงมา โดยการเปิดใจเพื่อจะได้เห็นความงดงามของพระคริสต์และความรักของพระเจ้าบนไม้กางเขน และมีประสบการณ์ที่ทำให้มั่นใจว่าความหวังในพระเจ้านั้นจะไม่ทำให้ผิดหวัง ซึ่งคริสเตียนทุกคนต้องเคยสัมผัสมาแล้ว ผมเดาว่าคงมีคนจำนวนไม่น้อยที่ยังไม่ได้รับความรอด และยังไม่เคยมีประสบการณ์นี้ มีคนเกินครึ่งห้องที่ยังไม่เคยได้รับความรักจากพระเจ้า ในขณะที่อีกครึ่งหนึ่งกลับร้อนรนกับประสบการณ์นี้อย่างมาก คุณไม่สามารถเป็นคริสเตียนได้โดยการเหมารวมว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก ฉันเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้ ดังนั้นพระเจ้ารักฉัน นั่นไม่เรียกว่าเป็นคริสเตียน แม้แต่มารก็พูดแบบนั้นได้ หรือผู้ที่ไม่เชื่อพระเจ้าก็พูดได้ ความคิดเชิงเหตุและผลเปลี่ยนใครเป็นคริสเตียนไม่ได้ การมีประสบการณ์ที่พระวิญญาณเทความรักของพระเจ้าลงมา หรือที่เรียกว่าการบังเกิดใหม่เท่านั้นที่จะทำให้คุณเป็นคริสเตียนที่แท้จริง ผมไม่สามารถทำให้คุณสัมผัสความรักของพระเจ้าได้ มีเพียงพระวิญญาณเท่านั้นที่จะเทความรักของพระเจ้าลงมาในหัวใจคุณ มันจะท่วมท้นจนคุณรู้ได้เลยว่านี่แหละของจริง พระองค์เท่านั้นที่ทำได้ การใช้ความคิดเป็นเรื่องที่ดี การใช้เหตุและผลในการเชื่อก็เป็นเรื่องที่ดี แต่การมีประสบการณ์นั้นดีกว่าเป็นไหนๆ การได้ลองสัมผัสความรักของพระเจ้าเองนั้นย่อมดีกว่า เพราะว่าพระวิญญาณได้ทรงเทลงมาสู่หัวใจของเรา